สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการทำนายของชาวราศี ธนูนะคะ ไพ่ของธนูชุดนี้เนี่ย น่าจะเป็นคลิปที่สั้นเป็นพิเศษนะคะ เนื่องจากว่าไพ่ตำแหน่งที่มีปัญหาจริงๆเนี่ยขึ้นตำแหน่งเจ้าชะตา อย่างเดียวเลยนะคะ ก็จะตีความหมายว่าเป็นที่ตัวเราคิดมากไปหรือกังวลมากไปนะคะ หรืออยู่ในช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะเบื่อหน่ายนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดของไพ่กันนะคะ ย้ำเหมือนเดิมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ไพ่อ่านมาว่ายังไงก็ตาม ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณ เข้าไปดูใบแรกกัน ไพ่ตำแหน่งเจ้าชะตาใบแรกนี่ โอ้โห เห็นไหมคะ ปิดหู ปิดตา ถูกมัดด้วยดาบล้อมรอบด้วยนะคะ เมื่อมาขึ้นในตำแหน่งของตัวเราเองเนี่ยนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่ากับความรักในเดือนนี้ รู้สึกอึดอัด ไม่เป็นอิสระ ไม่ได้ดั่งใจ ไม่พอใจ ไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะ อย่างที่ดิฉันบอกว่าดิฉันไปตั้งชื่อเขาว่าบ้านร้อน มันมักจะมีคนภายนอกด้วย หรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักของเราด้วยเนี่ยนะคะ ความรักของเราและเขาทำให้เรารู้สึกไม่อิสระกับความรักครั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่ามาขึ้นในตัวตำแหน่งของเราเองเนี่ย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนของเราเนี่ยนะคะ คือคนของเราก็เป็นคู่ของเราก็ได้ พ่อแม่ของเราก็ได้ หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราก็ได้ ทำให้เรารู้สึกว่าช่วงนี้เราอึดอัดอาจจะไม่ลงรอยกันในเรื่องความรักนะคะ แต่เมื่อขึ้นในตำแหน่งเจ้าชะตาก็คือตัวเราเป็นเยอะหน่อยนะคะ ถ้าสำหรับคนมีครอบครัวแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดนะคะ เพราะว่าคนแวดล้อมมันค่อนข้างเยอะนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยก็เป็นไพ่ดูลักษณะก่อนนะ จะได้รู้ว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ คนดูไพ่บางทีไม่ต้องไปจำความหมายของไพ่มากนะคะ ดูไพ่ที่ใกล้ๆกัน แล้วก็ดูว่าเนื้อเรื่องในไพ่เนี่ยมันอ่านออกมาว่ายังไง ไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ คนพายเรือแล้วแจวออกไปเนี่ย ลักษณะคนนั่งเนี่ยคอตกเลยนะคะ ดิฉันก็เลยไปตั้งชื่อเขาอีกเช่นกันว่าจำใจจากนะคะ บางครั้งมันจะแปลความหมายว่าปัญหาที่บีบคั้นมากๆ ที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดมากๆเนี่ย จนถึงเรารู้สึกว่าเราอยากจะยุติความสัมพันธ์นะคะ อยากจะจากไปอ่ะ แต่จากด้วยความ เต็มใจที่จะจากไหม ไม่ใช่นะคะ บางทีมันเหมือนกับอะไรที่มันอึดอัดรุมเร้ามากๆเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะพอ อยากจะเลิกนะคะ หรืออยากจะสิ้นสุด ความรักความผูกพันในครั้งนี้นะคะ แต่เมื่ออย่างที่บอกว่าจำใจจากเนี่ยมันไม่ได้ว่า อยู่ดีๆแล้ว มันหมดรักนะแต่สถานการณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยทำให้เรารู้สึกไปแบบนั้นเห็นเด่นชัดๆมากๆในคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าคนที่มีคู่แล้วแต่ถ้าสำหรับว่าคน เป็นโสดจะเป็นยังไงคือไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะอ่านคนโสดได้ไม่ค่อยดีนักนะคะหรือคนโสดที่ยังไม่มีความรักเลยเนี่ยอาจจะแปลว่า เราเนี่ยปิดบังตัวเองนะคะทำให้เราเนี่ยกลัวการมีความรักก็ได้หรือบางครั้งเนี่ย คนรอบข้างผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนี่ย เขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับความรักของเรานะคะเราอาจจะไปถูกใจใครสักคนหนึ่งก็ได้ ยังไม่ได้คบกันแบบจริงๆจังๆแต่ว่าผู้ใหญ่ปิดกั้นแล้วอะคนรอบข้างปิดกั้นแล้วปิดกั้นด้วยอะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่ไพ่พวกนี้มันปิดกั้นได้ทุกอย่างค่ะ ฐานะที่แตกต่างกันการศึกษาที่แตกต่างกันนะคะ ภาวะสังคมที่แตกต่างกันทำให้ เรากับเขาเนี่ยต่อให้มีใจก็เหมือนกับมันเป็นไปได้ยากนะคะหรือถูกคนแยกออกจากกันก็ได้นะคะถูกคนไม่ให้คบกันอะพยายามกีดขวางกีดกั้นนะคะเราจึงรู้สึกเหมือนอึดอัดกับเรื่องความรักนะคะ จนเหมือนกับอยากจะตัดใจเพราะว่าเหมือนกับฝืนไปมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ ตีความหมายอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะคะบางทีอยากจะขอพูดไปประเด็นหลายๆประเด็นนิดนึงนะคะอาจจะดูเยอะไปนิดนึงแต่อยากจะให้เหมือนกับ เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะคือทำแล้วจะบอกว่าทุกคลิปทำเนี่ยตั้งใจทำนะเพราะฉะนั้นบางครั้งเลยไม่สามารถจะปล่อยคลิปออกมาได้แบบเยอะๆเร็วๆคือมันต้องมีความพร้อมของทางร่างกายและจิตใจนะคะคือไม่อยากทำออกมาแบบ สักแต่ว่าทำอะค่ะแล้วบางครั้งเนี่ย ไม่อยากจะเสี่ยงทายไพ่หลายครั้งเพราะมีความรู้สึกว่าไพ่เนี่ยการดูครั้งแรกจะ ดูได้ดีที่สุดยกเว้นแต่ว่าทำขึ้นมาแล้วคลิป งวดนั้นเนี่ย เสียงมันไม่ใช้ไม่ได้เลยนะคะหรือว่า มันไม่น่าจะใช่อ่ะก็อาจจะมีการทำใหม่นะคะ แต่จริงๆแล้วอยากจะให้ไพ่ได้ยังไงก็ตามนั้นคือถ้าช่วงไหนเนี่ยเปิดไพ่ออกมาแล้วมันค่อนข้างตรงกับตัวเรานะคะตรงกับตัวของคุณที่ผู้ฟังอยู่เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ยดวงเราคงสมพงษ์กันเราจึงเหมือนกับ เอื้อซึ่งกันและกันได้แต่ถ้าเกิดดวงช่วงไหนเปิดมากี่ครั้งกี่ครั้งเราก็ไม่ตรงกันเลยเราก็คงดวงไม่เคยสมพงษ์กันเนาะเราก็เคยดูดวงของกันและกันไม่เคยได้ ไพ่ตำแหน่งถัดมานะคะ ไพ่ตำแหน่งของเขาหรือคนที่เรารู้สึกด้วยหรือคู่ของเราเนี่ยถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะจะแปลว่าฝ่ายที่ร้อนรนน่ะเป็นเราแต่กับเขาเองเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกแย่เท่าเราก็ได้นะคะหรือบางครั้งเนี่ยกรณีคนมีปัญหามีคู่เนี่ยนะคะกรณีคนที่คู่แล้วมีปัญหาลองดูซิว่าปัญหาจริงๆน่ะมันเกิดจากตัวเรามากไปไหม นะคะเรารู้สึกอึดอัดเรารู้สึกกดดันกับตัวสิ่งที่เราเป็นมากเกินไปหรือเปล่าเพราะคู่ของเราเนี่ยเขายังดูสบายๆเขายังดูหนักแน่นเขายังดูว่าความรักของเราเนี่ย8ไม้เท้าเนี่ยคือการพัฒนาการไปต่อนะคะยังได้ไปข้างหน้าตัวเราเองปิดกั้นหรือบางครั้งตัวเราเองอาจจะเบื่อกับความรักโดยที่ฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นน่ะเราคิดมากเกินไปนะคะที่ตีความหมายอย่างนี้เพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบนั้นจริงๆนะคะคือจับกันมาเป็นคู่เลยเห็นไหมคะ ไพ่ดาบคู่ไพ่ดาบเลยนะคะ ไพ่8ไม้เท้าคู่กับไพ่10เหรียญ10เหรียญนี่ก็แน่นปึกหนักแน่นนะคะ8ไม้เท้าก็ยังไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าคู่ของเราเนี่ยเขายังไม่ได้คิดแบบเราคิดคือคิดสวนทางกันอะแล้วส่วนหนึ่งเป็นเราคิดมากเกินไปนะคะเพราะไพ่หลายๆชุดมันก็ขึ้นแบบนั้น ตำแหน่งถัดไปนะคะ อ่านคู่กันเนอะจะได้ตีความหมายได้ง่ายๆ1ไม้เท้าคู่กับไพ่ จักรพรรดินะคะก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยังดีอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะในลักษณะไม่ได้ชัดเจนมากไม่ได้อะไรมากนะคะ ไพ่ Emperor เนี่ยถามว่าเป็นไพ่ดีไหมก็เป็นไพ่ใหญ่นะคะแต่ไพ่ Emperor เนี่ยข้อเสียของอันนึงก็คือมันดูถ้าใช้กับเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นความรักที่ออกแนวแข็งๆหน่อยอะค่ะไม่ได้ความรักที่นุ่มนวลไม่ได้ความรักที่เรารู้สึกว่ามันสบายๆนะคะถ้าคนมีครอบครัวแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าเรารักกันไปเรื่อยๆนะคะขาดเสน่ห์ในชีวิตคู่ก็ได้นะคะ เราอาจจะโหยหาความนุ่มนวลโหยหาความรักที่อ่อนโยนแต่คู่ของเราเนี่ยเขาไม่ได้ให้ในสิ่งนั้นก็ได้นะคะแต่ถ้าถามว่ามีปัญหาอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงไหมไม่อะค่ะเพียงแต่แค่มันดู แน่นๆแข็งๆอึดอัดไปหน่อยเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าไพ่ที่เป็นอุปสรรครุนแรงอะไรจริงๆมันก็ไม่ขึ้นนะคะ อันนี้ก็ขึ้นแบบนี้แล้วสำหรับคนที่เป็นคนอันนี้กรณีเมื่อกี้ที่พูดไปนั้นกรณีคนมีคู่แล้วหรือเป็นครอบครัวแล้วนะคะแต่กรณีคนที่ยังโสดหรือเพิ่งเริ่มจะมีความรักเนี่ย มันก็อาจจะอย่างที่บอกค่ะไพ่มันยังดูเหมือนกับ มันก็มีพัฒนาการนะแต่คล้ายๆพัฒนาการที่มันเป็นไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะหรือคนคนนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกตอบสนองในสิ่งที่เราอยากจะเป็นก็ได้นะคะเราจึงรู้สึกอึดอัดแบบนี้นะคะ ถึงตำแหน่งที่3แล้วนะคะ ถ้าดูตำแหน่งตีความหมายใกล้ๆมาจนถึงตำแหน่งที่3เนี่ยเป็น ที่ฝ่ายเรามากกว่าที่รู้สึกแย่ๆฝ่ายเขาไม่เป็นนะคะ ตำแหน่งที่4นะคะ ขึ้นคล้ายๆเดิม ต่อให้มีปัญหาก็เป็นปัญหาเด็กๆนะคะปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะไพ่เด็กก็ไม่เคยรุนแรงอยู่แล้วศักยภาพยิ่งแค่ไปขึ้นในตัวปัญหาก็ถือว่าเป็นปัญหาไม่รุนแรงนะคะ วิธีการแก้ปัญหาถ้าทุกครั้งเนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือขึ้นอยู่กับตัวเจ้าชะตาคือตัวเราเนี่ยเราอยากจะรักษารักครั้งนี้ไว้ไหมนะคะถ้าเรายังอยากจะรักษารักครั้งนี้ไว้เนี่ยก็คือ ควีนถือเหรียญทุกคนก็ดูความหมายของมันแล้วนะคะคือประคับประคองจับต้องทนุถนอมก็ต้องทำให้มันดีๆนะคะบางครั้งการที่เราสไตล์คู่ของเราเนี่ยเขาอาจจะดูไม่เคย แคร์เราเท่าไหร่ไม่เคยสนใจเราเท่าที่ควรนะคะเราก็ต้องทำให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมโดยการใส่ความเอาใจใส่เข้าไปเอื้ออาทรต่อกัน ปกติคนเราเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่า เราใส่ความเราดีกับใครคนนั้นเขาก็มักจะดีตอบกับเรานะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่ผ่านมามันมีปัญหาค่อนข้างรุนแรงอึดอัดจนทำให้เหมือนกับ มันมีแผลในใจอะค่ะ พอเราทำกลับไปดีกับเขาเอื้ออาทรกับเขาพยายามไปง้อแล้วเรารู้สึกว่าทำไมเขายัง ไม่เหมือนเดิมสักที มันไม่ง่ายนะคะเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของไพ่ความรักเนี่ยจริงๆมันดูยากแล้วเจ้าชะตาแต่ละคนมีนิสัยส่วนตัวอะไรที่แตกต่างกันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราง้อก็แล้วเขาก็ยังดูเหมือนเฉยๆดูเขายังไม่ค่อยสนใจอยู่นะคะ มันก็ต้องเป็นกันบ้างอะคนเราเวลามีปัญหาแล้วง้อปุ๊บกลับไปดีกันปุ๊บเนี่ยจะให้เขาดีกลับมาทันทีคงเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะอย่างที่ไพ่มันเห็นไพ่มันขึ้นว่าปัญหานั้นอะไม่ยากจนเกินกว่าที่จะแก้ไขได้นะคะถ้ายังรักอยู่ก็เนี่ยค่ะกลับไปทนุถนอมเอาใจใส่ใจแล้วรวมถึงบางครั้งเราก็ต้องเปลี่ยนมุมมองของตัวเราเองบ้างนะคะ จนมาถึงตำแหน่งที่4แล้วเนี่ย ไพ่ตำแหน่ง2 3 4ไม่มีปัญหาปัญหามีอยู่ที่ตำแหน่งตัวเรา อย่างเดียวนะคะอันนี้ต้องเพ่งเล็งมาที่ตัวเราแล้วนะคะ เพราะว่า ไพ่3ใบสุดท้ายเนี่ย ก็ให้ความเห็นคล้ายๆกันนะคะ The World ก็มา The Star ก็มาเรื่องความรักถ้าได้ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ที่เป็นบวกๆทั้งนั้นยิ่ง The World กับ10เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ดิฉันยังคิดว่าความรักของทั้งคู่ยังอยู่ในทิศทางที่ดีไม่ว่าคุณจะ แต่ว่ามันจะเน้นนิดนึงสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไปแล้วนะแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีความสัมพันธ์เริ่มต้นเลยเนี่ยเหมือนกับเริ่มไปรักใครชอบใครแล้วยังไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์ไปเนี่ยมันจะไม่มีไพ่ตำแหน่งอื่นๆขึ้นมาค่ะเพราะตัวมันจบได้ที่ตัวเราเองแล้วก็หมายความว่าถ้าคุณเพิ่งเริ่มรักใครชอบใครแล้วคุณคิดว่า คุณจะจบคุณจะพอแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นไปอย่างนั้นนะมันก็จะมีทิศทางไปอย่างนั้นเพราะว่าเรายังไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์ที่เขามีกับเราเลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอ่านไพ่อะค่ะเราจะต้องดูว่าเราอยู่ตรงตำแหน่งไหนเราอยู่ในกรณีไหนด้วยไพ่ ตรงกับเรา 100% ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นบางคนบอกไม่ตรงกับเราไม่ใช่เรามันก็ไม่ใช่อยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้เปิดไพ่ดวงของคุณนี่นะคะมันจะต้องมีอย่างที่บอกว่าดูแนวโน้มของส่วนใหญ่มันจะโล้ไปทางไหนนะคะเราก็ต้องดูว่าเราอยู่ในตำแหน่งแบบไหนคู่ของเราเขาเป็นสไตล์อย่างที่ไพ่เห็นไหมถ้าว่าไพ่ดูว่าคู่ของ เราเนี่ยสไตล์เหมือนที่ไพ่เห็นอันนั้นก็มีแนวโน้มทิศทางที่จะเป็นไปแบบนี้นะคะแต่ถ้าคู่ของเราเนี่ยโอ้โหฉีกไปเลยจากนี้ไพ่มันก็ ไม่ได้อ่านตัวคู่ของเราแล้วนะคะเราก็ต้อง ฟังไว้เฉยๆก็พอนะคะเจ้าชะตาในเดือนนี้แต่ไม่รู้ว่าคู่ในเดือนไหนนะคะ กลับมาที่เรื่องเดิมนะคะตำแหน่ง3ใบสุดท้ายคู่1กับ2นี่ยังดีอยู่นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นไพ่ของความสมหวังไพ่ของความสมบูรณ์ถ้ามีไพ่แค่อย่างเงี้ยนะคะขึ้นมาโอเคเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองนะคะเปลี่ยนทัศนคติของตัวเองที่คิดลบๆกับเรื่องความรักในครั้งนี้ไปทุกอย่างก็จะดีขึ้นแต่ไพ่จบใบสุดท้ายยังเป็น มีไพ่4ถ้วยโผล่มาด้วย4ถ้วยเนี่ยขี้หงุดหงิดขี้รำคาญเอาแต่ใจเดือนนี้นะดิฉันคิดว่าส่วนหนึ่งตัวเรามากนะคะเป็นตัวเรามากๆเพ่งโทษตัวเองก่อนเลยนะคะว่าเดือนนี้เราจะขี้หงุดหงิดมากไหมนะคะหรือว่าเราเอาปัญหาเก่าๆที่มันผ่านๆไปเนี่ยมากดดันตัวเองมาล้อมรอบตัวเราเองไว้จนทำให้เดือนนี้เราอาจจะรู้สึกอึดอัดไม่มีความสุขนะคะ แต่ถ้าเท่าที่ไพ่มองนะไพ่ก็มองว่าสถานการณ์ภายนอกอะ ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่หรอกเป็นก็เป็นที่ตัวเรานั่นแหละอาจจะเป็นเยอะไปนิดนึงนะคะ ถ้าเดือนนี้รู้สึกขี้หงุดหงิดขี้รำคาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นซะก่อนนะคะเพื่อที่ใช้สถานการณ์มันดีขึ้นเพราะว่าถ้าปกติไพ่แบบเนี้ยนะคะแล้วมาอ่านรวมกับไพ่อย่างนี้ด้วยนะ เห็นไหมคะ เจ้าชะตาในเดือนนี้จะค่อนข้างขี้หงุดหงิดมากๆนะคะขี้รำคาญมากๆเวลามีอะไรมาสะกิดนิดนึงเนี่ยก็คิดอยากจะแบบคิดไปในแง่ร้ายๆคิดไปในแง่ไม่ดีตลอดทั้งที่จริงแล้วเนี่ยสถานการณ์รอบด้านน่ะมันไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดนะคะ เปลี่ยนตัวเราเองก่อนเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่จบเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าปัญหาในตำแหน่งอื่นไม่ค่อยเห็นมีหนักๆก็คู่แรกเท่านั้นนะคะคู่แรกก็คือตัวเรานะคะ ก็ สรุปว่าถ้าใครถามว่ารักครั้งนี้ยังมีอยู่ไหมดีค่ะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเป็นห่วงตัวเองนะคะฟื้นฟูตัวเองให้สุขภาพจิตดีๆหน่อยนะคะทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ